สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกมันเดย์ไนท์ครับ แล้วก็เป็นดาร์บี้แมตช์เมอร์ซี่ไซด์ด้วยลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันครับ เตะในเวลาตี 3ตรงเดี๋ยวเราไปพูดถึงทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มที่ฝั่งของลิเวอร์พูลกันก่อนไม่ชนะใครมาแล้วในลีกติดต่อกัน 4 เกม เกมล่าสุดเนี่ยบุกไปโดนวูล์ฟแฮมป์ตันกดไป 3-0 ครับ ถือว่าย่ำแย่พอสมควรสำหรับฟอร์มช่วงนี้ครับ เกมนี้มีข่าวร้ายก่อนเกมครับเตียโก้คันตาล่าเจ็บ คิดว่าน่าจะพักประมาณ 4 สัปดาห์เลย ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็มีกลับมาบ้างเหมือนกันนะเดียโก้โชตาเฟมิโนอาโตพวกนี้กลับมาซ้อมกันได้เลยครับ แล้วก็มีลุ้นมีชื่อในเกมนี้ด้วยเฟอร์กิลฟานไดครับ อันเนี้ยก็มาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมและแต่ยังจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะโกนาเต้ด้วยครับไอโกนาเต้เนี่ยเจ็บพักเป็นเดือนเหมือนกันถ้ากับคนที่ไม่พร้อมในเกมนี้ก็จะเป็นรุยดีอาร์สฟานไดส์เตียโก้คันตาล่าครับที่เหลือเนี่ยพร้อมให้คล็อปเลือกจัดสรรลงสนามครับ11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับผู้รักษาประตูเป็นอาลีซงเบเกอร์ครับแบ็คขวาใช้เทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์ก็ยังต้องเป็นคู่นี้ไปก่อนแหละมาติฟกับโกเมสแบ็กซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันครับกองกลางน่าจะใช้จอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโญแล้วก็สเตฟานบายเซซิตครับ3คนนี้ก็น่าจะลงแหละเพราะว่าเตโก้ไม่พร้อม3แนวรุกครับอาจจะใช้ชุดเดิมไปก่อนมีสอดแทรกโดยเฟอร์มิโนแล้วก็โจต้าเนี่ยเป็นสำรองแต่ก็พร้อมลงมาเปลี่ยนเกมครับก็ใช้ซาร่านูนเยสกักโปแหละส่วนทางฝั่งของเอฟเวอร์ตันครับกุนซือใหม่อย่างชอนไดเนี่ยพาทีมประเดิมเกมแรกด้วยการชนะอาร์เซนอลมา1-0เลยนะถือว่าฟอร์มเนี่ยมาแบบผิดคาดเลยครับเปลี่ยนโค้ชและดีจัดต้องรอเช็คความฟิตคาเวิร์ดเลวินครับถูกเปลี่ยนตัวออกจากเกมที่แล้วไอ้พวกที่เจ็บก็จะมีเจมส์การ์เนอร์กับทาวเซนแหละพักยาวครับเนธานแพทเทอร์สันไมเคิลคีนไอ้พวกนี้ก็เจ็บอยู่เหมือนกันที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดครับผู้รักษาประตูก็ใช้เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับกองหลังแบ็กสองฝั่งก็ชิมุสโคแมนกับมิโคเลนโกคู่เซนเตอร์ใช้คอนเนอร์คาวดี้กับเจมส์ทาคอฟสกี้ครับกองกลางนี่ก็มีอีโวบี้โอนาน่ากาน่าเกดูกูเร่ เดอะไวท์แม็กนิวพวกนี้แหละครับหน้าถ้าคาเวิร์ดเลวินไม่พร้อมก็ใช้เป็นดิวโมเปแหละลิเวอร์พูลครับผลงานช่วงหลังเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยก็มีสะดุดบ้างเหมือนกันครับมีเสมอมีแพ้มีชนะถ้านับ5เกมหลังสุดเนี่ยก็เสมอ2ชนะ2แพ้1วันนี้เล่นในบ้านครับผมว่าลิเวอร์พูลตัวเลือกในการเปลี่ยนเกมเนี่ยเยอะขึ้นครับชนะเนี่ยก็เฮนิดนึงแต่ผมคิดว่าวันนี้ชนะได้นะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยเล่นในบ้านแล้วก็มีตัวเลือกสำรองอย่างโชต้าอย่างเฟอร์มิโนกลับมาพร้อมสร้างความอันตรายในแนวรุกครับวันนี้ชอบแล้วก็เชียร์ลิเวอร์พูล ใครอยากร่วมสนุกกีฬาผมฝาก ALPHA88 ไว้ด้วยนะครับไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ